เด็กๆค่ะ พี่จะซื้อขนมมาฝากนะคะ เดี๋ยวถ้าเกิดตอนไปทำงานต่อเนี่ยเอาไปกินได้เลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอุ้ยขอโทษทีค่ะขอโทษที
โอ้ยโซโลกสักหลาดเถอะเนาะ
โอ้ย
อ้าวพี่เอิร์ธคะ
ขาลูก
แล้วไม่มากินข้าวด้วยกันเหรอคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะพี่เอิร์ธยังไม่หิวเท่าไหร่ โอ้ยยืดเส้นยืดสายดีกว่าเว้ย เพลงอะไรดีนะ
อารมณ์ไหนคะเนี่ยพอมาถึงข้าวปลาไม่ยอมกินไปเปิดเพลงเต้นแล้วเนี่ย
เฮ้ยมันหน่อยดิพี่ไปเดินตลาดมาเมื่อกี้นะแม่ค้าทักมันว่าโอ้ยเดี๋ยวนี้คุณเอิร์ธผมบางลงไปเยอะเลยนะคะ
ทักแค่นี้ก็ไม่น่าหน่อยนะคะ
จะไม่น้อยได้ยังไงเลยพี่แม่ค้าคนนั้นก็บอกว่า จะไม่บางได้ยังไงก็คุณเอิร์ธเนี่ยอายุห้าสิบกว่าแล้วโอ้โห
โอเค อันนี้หน่อยได้โดนทักว่าทั้งหัวล้านและทั้งแก่เนี่ย
ใช่เออ
ไม่ได้หน่อยอะไรขนาดนั้นแค่อยากเต้นเฉยๆ
อ๋อเหรอ
เออมาเต้นด้วยกันปะล่ะพี่พล่า
เฮ้ยไม่เอาค่ะเอาเลย
เอาสักหน่อยไหมคะแนปจูน
ไม่ดีกว่าค่ะ
เฮ้ย ทำน้องมันบอกกาสงสัยยานโปะแตก
เฮ้ยไม่ได้เด้ ต้องเอามาเต้นให้ได้สิได้เห็นสัดๆไปเลย ไป
เนปจูนขา ไม่เต้นซะหน่อยเลยครับถือว่าเต้นเป็นเพื่อนพี่เอิร์ธก็ได้ ไหมคะ
ทำไมพี่เอิร์ธมาชวนแนปเต้นตอนนี้ล่ะคะแนปจะกินข้าวเนี่ย
ดีออกไงคะลูกก่อนกินข้าวเนี่ยเต้นออกกำลังกายก่อนออกแรงนิดนึงเจริญอาหารดีนะคะ เอามาอย่าเพิ่งกิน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 
มามามาเลยมาเลยมาเลยมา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 
แนปจูน นี่เครื่องเสียงพี่เอิร์ธดีมากเลยนะคะมีเพลงโปรดพี่เอิร์ธเยอะแยะเต็มไปหมดเลยด้วย หน้าฟลอร์เลยค่ะลูกขา อ่ะ นี่เพลงนี้เลย
เพลงนี้เลยเหรอคะ
เพลงนี้เลยค่ะ
ยืนเหวอเลยอึ้งเลยดิสงสัยเต้นไม่ได้ นี่ถ้าเป็นตัวลูกจริงนะถ้าเจอเพลงตัวแม่เข้าไปแบบนี้เนี่ยก็ต้องเต้นได้อยู่แล้ว
ขาเบิ้งก่อนยังวะ
เอาแนท เต้นเลยไม่ต้องเขิน เอาเลย
ไม่ดีกว่าค่ะแนทไม่เต้นค่ะ
เอาเต้นไปเลยไม่ต้องเขิน
คือแนทแนท
ทำไมแนทไม่เต้นล่ะคะลูก
คือแนทแนทแนท แนทรอท่อนฮุกค่ะ
ฮะ
ความรักยังเวียนวน ฝนก็ดูเราร้อนห้าหกเจ็ดแปดไปกับแสงสี
โอ้โห
เหมือนที่เสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันเป็นตามหัวใจทั้งคืน
ไปแล้วไปแล้วโอ้โซโล่โอ้
เอาเลยค่ะลูกขา เอาเลยค่ะ
ตายแล้ว ที่บอกไม่อยากเต้นเนี่ยเพราะเต้นแล้วหยุดไม่ได้แบบนี้นี่เองโอ้ลีลาขนาดนี้ตัวแม่อย่างคุณเอิร์ธนี่ชิดซ้ายเลยนะคะ
สุดยอดมากแนปจูน
เก่งมากลูกเก่งมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ ใส่เสื้อสวยซะด้วย
เอิร์ธ เต้นผิวขนาดนี้เนี่ย ฉันว่าตัวลูกของแท้เลยล่ะ
ล้านเปอร์เซ็นต์
เอ่อคือนับจูนเครื่องติดแล้วค่ะ
เครื่องติดแล้ว
ขอใส่สักเพลงได้ไหมคะ
ได้สิคะลูกค้าเชิญเลยค่ะ
Okay, แค่เธอขับออกไปสู่ so far the sky so far the sky Look at me, oops, oops, look at me do ฉันยังดูดี no party I don't need you, you. Look at me do ฉันยังดูดี like a Barbie life ฝันฝันให้รักนั้นที่มันพังพังไม่มีค่า Oops, oops, look at me do ฉันยังดูดี like a Barbie นะ
โอ้โห
อยู่คนเดียวก็ฟันฟัน มันก็ฟรีฟรีแต่มันคงไม่ดีจะมีเธอ